อ่าโอเคนะครับ การประเมินผลการสอบเทียบนะครับนะ จริงมันจะมีอยู่ สาม วิธีนะครับนะอันนี้คือวิธีที่ ให้ความน่าเชื่อถือที่สุดนะฮะนั่นคือเอาผลการสอบเทียบ error ที่ได้จากการ error ที่ได้จากการสอบเทียบนะฮะ ค่า cal error ทีนี้ถ้าเราดูใน report สอบเทียบเนี่ยมันจะมีช่องนะฮะช่อง error error คือค่าที่มันแตกต่างกับกับผลการวัดจริงใช่ไหมฮะ error บวกลบ uncertainty ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ เอ็ม พี อี นะฮะทีนี้สมมติคุณ cal นะฮะ error จากการสอบเทียบ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ Uncertainty ที่รายงานอยู่ใน report มีค่าบวกลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า Uncertainty ต้องเป็นบวกลบนะครับนะจำนิยาม Uncertainty ได้เนาะนะ Uncertainty คือค่าความไม่แน่นอนที่มันแฝงอยู่ในกระบวนการสอบเทียบที่มาจาก Type A กับ Type B นะครับ Type A ก็ มาจากอะไรฮะ Type A ก็มาจากการสอบเทียบซ้ำหา Standard Deviation ใช่ไหมครับ Type B ก็มาจากปัจจัยต่างๆ ที่เรียกว่า System Error มาจากตัว master ในการ cal มาจากสภาพแวดล้อมมาจากการอ่านค่าต่างๆนะครับนะซึ่งทาง lab สอบเทียบเขาก็จะคำนวณมาให้นะครับ เราต้องนำ Error นะครับมารวมกับ Uncertainty Uncer มีค่าบวกลบอย่างที่อาจารย์บอกดังนั้นนะครับ ถ้าเราดูจากตัวอย่างเนาะ คุณก็นำ ศูนย์จุดศูนย์สอง บวก ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์สอง ลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะ ต้องเอามาบวกและลบออกนะฮะ ทีนี้ เอ็ม พี อี ของคุณ คุณตั้งเอาไว้ คุณบอกว่าค่าความคลาดเคลื่อนสูงสุดนะฮะ คุณให้ไม่เกินเท่าไหร่ครับ บวกลบ ศูนย์ จุด เท่าไหร่ เอ็ม พี อี ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ นี่ไงตัวนี้ นี่นี่ เอ็ม พี อี นี่ฮะ นะครับ อ่า ดังนั้น จากผลการนะฮะรวมค่าครับ คุณ จากผลการเปรียบเทียบนะครับ ค่าที่ได้นะ error บวก uncer นะครับ เทียบกับ เอ็ม พี อี เครื่องมือตัวนี้ผ่านหรือไม่ผ่านครับ ผ่านไหม pass หรือ not pass ผ่านนะครับ ผ่านเนาะ แต่เป็นการผ่านที่อะไรฮะ เป็นการผ่านที่มัน ค่อนข้างที่จะ ใกล้มากหมิ่นเหม่มากเลยนะฮะนะดังนั้นถ้าเครื่องมือของคุณนะฮะสามารถที่จะปรับ adjust ได้เซตค่าได้นะฮะเซตเป็นเป็น zero ได้ คุณก็ควรที่จะให้ บริษัทสอบเทียบเขาตั้งค่าให้คุณ set zero ให้นะครับ แต่ถ้าไม่สามารถที่จะตั้งค่าได้ นั่นคือนะฮะเครื่องมือของคุณมีค่าที่ค่อนข้างหมิ่นเหม่มาก ดังนั้นคุณต้องมีการนะฮะมีการเฝ้าระวังนะครับ โดยอาจจะเพิ่มในเรื่องของความถี่ในการทำในการทวนสอบนะ หรือความถี่ในการทำ intermediate check นะฮะ จากเดิมคุณอาจจะทำสามเดือนครั้งก็อาจจะต้องเป็นเดือนละครั้งก็ได้ เพื่อเป็นการมั่นใจว่า เครื่องมือของเรานะครับ ค่า error มันไม่ได้มีการวิ่งขึ้นไปนะครับนะไม่ได้มีการอ่า error เป็นเป็น linear เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเราคุณต้องเพิ่มในส่วนของการทำ intermediate check การตรวจสอบเครื่องมือระหว่างการใช้งานนะครับ ให้มันถี่ขึ้นนะครับนะต้องเฝ้าระวังแล้วในเครื่องมือตัวนี้มีมีมีความเสี่ยงเนาะถ้าพูดถึงความเสี่ยงคือมันก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงแล้วนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะติด maximum ของ error แล้วนะครับนะอันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งนะฮะซึ่งเป็นวิธีที่นิยมนะฮะส่วนอีกสองวิธีนะฮะเดี๋ยวอาจารย์พูดไปเลยนะสองวิธีเนาะเอ่อนะครับอ่ะทีนี้คุณดูในสไลด์นี้นะ เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงวิธีที่หนึ่งใช่ไหมฮะที่บอกว่าวิธีที่หนึ่งคือค่าความค่าผิดพลาดรวมน้อยอ่าค่าความผิดพลาดรวมน้อยกว่าเกณฑ์การยอมรับเท่ากับผ่านนะวงเล็บค่าความผิดพลาดรวมก็คือ error บวก uncertainty ที่เราที่อาจารย์คุยเมื่อกี้ ส่วนเกณฑ์ที่สองครับ ค่าผิดพลาดน้อยกว่าเกณฑ์การยอมรับ นั่นคือจะอะไรฮะไม่นำ uncertainty มารวมนะก็คือดูแค่ค่า error จากการสอบเทียบเท่านั้นต้องน้อยกว่าเกณฑ์การยอมรับ ซึ่งถ้าเป็นวิธีที่สองนะครับในส่วนของ lab หนึ่งจุดศูนย์สองห้า อันนี้เราไม่ยอมแน่นอนนะฮะเพราะ หนึ่งจุดศูนย์สองห้า เนี่ยเขาให้เรานำเรื่องของ uncertainty มาใช้อยู่แล้วนะครับนะวิธีที่สองเหมาะกับ lab ที่เป็น lab เก้าพันหนึ่ง lab ที่มีการสอบเทียบเองภายใน ซึ่ง ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ก็ไม่ได้ request ว่า lab จะต้องคำนวณ uncer นะฮะซึ่งดังนั้นวิธีที่สองโอกาสที่เครื่องมือจะตกสเปคก็มีนะฮะเพราะคุณไม่ได้นำ uncertainty เข้ามารวมด้วยนะครับ ส่วนวิธีที่สามครับ ใช้ค่าความไม่แน่นอน uncertainty ที่เราที่เราได้เนาะค่า uncertainty ต้องน้อยกว่าเกณฑ์การยอมรับถึงจะผ่านนะก็คืออะไรฮะไม่นำค่า error ของเครื่องมือมาคิดเอาแค่ uncertainty ที่ได้จากการสอบเทียบนะฮะซึ่งอาจจะคำนวณเองโดย lab หรือดูจาก report นะครับแล้วก็เทียบกับเกณฑ์การยอมรับถือว่าผ่านนะครับเออนะครับแต่ถ้าค่า uncertainty มากกว่าเกณฑ์การยอมรับก็ถือว่าไม่ผ่านนะฮะดังนั้น หนึ่ง สอง สาม ครับวิธีไหนที่คิดว่ามีความเหมาะสมและก็น่าใช้ที่สุดครับ วิธีที่หนึ่งนะครับของเราต้องใช้วิธีที่หนึ่งนะครับโอเคนะตามนี้นะครับ